สวัสดีค่ะ พ่วงข้างร้านมีชัยค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างรุ่นพิเศษนะคะ รุ่นนี้ก็คือจะมีโช้คทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ความกว้างของพ่วงข้างนะคะ จะกว้างทั้งหมด เก้าสิบสาม เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ยาวเมตรหนึ่งค่ะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ จะใช้เหล็กแป๊บประปาหกหุนหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ในการผลิตนะคะ แล้วก็จะเป็นเหล็กใหม่ ส่วนเหล็กปูพื้นนะคะ จะเป็นเหล็กแบนตัด หนึ่งจุดห้า นิ้วหนา สาม มิลนะคะ ส่วนอาร์มนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็กรางน้ำในการทำนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ลูกค้าจะได้โช้คสี่ตัวนะคะ เป็นโช้คใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนล้อกับยางนะคะ จะเป็นของมือสอง แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะคะ ก็จะมีพ่วงข้างนะคะ ที่ทำจากเหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ จะได้โช้คสี่ตัวนะคะ จะมีบังโคลนนะคะ มีอาร์มนะคะ แล้วก็ ชุดติดตั้ง แล้วก็ไฟท้ายนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ค่ะ ราคานี้คือจะไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางค่ะ ระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ใช้เวลาในการขนส่งประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ สินค้าจะส่งแบบถอดล้อนะคะ เวลาส่งนะคะ ทางร้านจะเอาล้อนะคะ ใส่ไว้ข้างในพ่วงข้างนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ของล้อไม่ว่าจะเป็นเพลาหรือบูชทางร้านเตรียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกหนักนะคะ ลูกค้าที่ต้องการบรรทุกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลนะคะ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลก็คือบรรทุกได้สบายเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนัก ให้ดีๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือแม่ค้าแนะนำให้ลูกค้าใช้เป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก นะคะ พ่วงข้างมีหลายสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ส่วนการเชื่อมนะคะ ทางร้านจะใช้แก๊ส ซี โอ ทู ในการเชื่อมนะคะ แล้วก็ทางร้านจะเชื่อม ให้เต็มทุกจุดเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ ราคา สี่พันหกร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ก็คือรวมส่งเก็บเงินปลายทางโช้คสี่ตัวนะคะ พ่วงข้างเหล็กใหม่ทั้งคันนะคะ แล้วก็จะเป็นโช้คใหม่ทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ตัวนี้คือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ เพราะว่าลูกค้าจะได้เหล็กใหม่นะคะ เป็นเหล็กใหม่อย่างดีเลยนะคะ เหล็กมีมาตรฐานนะคะ เหล็กปูพื้นก็เป็นแผ่นใหญ่นะคะ แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับสายบรรทุกนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ จะเลือกสีอื่นก็ได้นะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ พ่วงข้างของทางร้านมีหลากหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แม่ค้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่ค้าจะมารีวิวสินค้ารุ่นไหนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ